เดี๋ยวเราเอาแจ็คพอตตรงนี้กัน one two three บัม อุ้ย ลูกซองอีกแล้วเหรอ บูชายัน Nightmare Portal เราลองเข้าไปดิ เป็นยังไง เออ อุ้ย โอ้โห snipe snipe เข้าหัวเลยเพื่อน ฮะ Whole new world เจอบอสคนเดียว โอ้ชิบหายแล้ว solo boss เฮ้ย อย่าให้มันได้ ฆ่ามัน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจซื้อ Battle Pass ซีซั่นสุดท้ายนี้นะครับ ทางร้าน Termcodgame ก็มีราคาพิเศษมาบริการเหมือนเดิมนะครับ ถูกกว่าเติมเองเป็นร้อยเลยนะครับ ใครที่สนใจทักไปที่แฟนเพจ Termcodgame ได้เลยครับผม เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับอีเวนต์ Halloween The Haunting ใน Warzone สอง นั่นเองนะครับมันเคยมาในภาคหนึ่งมาแล้วนะครับในภาค สองพันสิบเก้า นะครับภาคนี้มันกลับมาแล้วนะครับมาพร้อมกับบอสหกตัวให้เราไปล่ากันนะครับอันนี้ผมล่าไปสองตัวแล้วนะมันจะมีรางวัลด้วยนะครับเป็น Bas-P นะครับสวยมากนะครับคือแบบสีเงินเงินออกแดงๆนะครับแล้วก็มีเหล่าบอสอยู่ตรงนี้นะครับบอสมันจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับแต่ว่าจริงๆเราล่าแค่ห้าตัวก็ได้กระบอกนี้มาแล้วนะครับแต่ใครอยากทำ achievement เนี่ยล่าทั้งหกตัวเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมทำไปสองตัวแล้วนะไอตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงบึงน้ำตัวนี้นะครับเป็นอ่าผีพายนะครับอยู่ในน้ำเน่าตรงนี้ไอตัวนี้ก็มันจะมีสุ่มเกิด สามสี่ จุดนะครับที่ผมได้ตัวนี้ไปเนี่ยมันเกิดตรงนี้นะครับคือเราต้องไปยึดจุดให้มันเปิดประตูวาร์ปแล้วเข้ายิง Butcher ตัวนี้นะครับผมพี่อ้วนส่วนตัวที่เหลือนะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัว Swamp Creature หรือว่าไอผีน้ำเน่าตัวนี้นะครับเมื่อเราลงไปนะครับให้เราวิ่งไปหาปล่องกลมๆนะครับมันจะมีไอเทมที่ชื่อว่า Golden Tiara ให้เราหานะครับเมื่อหาเจอนะครับตามปล่องกลมๆที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นแล้วเนี่ยเอามาใส่วงแหวนเวทสีเหลืองนะครับมันก็จะอัญเชิญตัวผีน้ำออกมานะครับมันจะมีหลายตัวนะครับยิงให้หมดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับฟาโรฟาโรเนี่ยจะอยู่ซ้ายบนบนโอเอซิสนะครับเข้าไปในถ้ำตรงนี้นะครับมันจะมี เอ ไอ ตามถ้ำให้เรายิงให้หมดนะครับหากระโหลกสีแดงมาให้ครบสิบอันนะครับแล้วก็วิ่งไปหาโลงศพของฟาโรห์ใส่เพื่ออัญเชิญแล้วก็ยิงแค่นี้เลยครับแต่ว่าแถวนี้เนี่ยมันจะนัวนิดนึงนะคนมันเยอะนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ยู เอฟ โอ อยู่ด้านล่างเลย ยู เอฟ โอ เนี่ยให้เราไปตามจุดที่อยู่ใน map เลยนะครับพอไปถึงนะครับเรายิงไอ้กลมๆใหญ่ๆออกมานะครับพอมันแตกเนี่ยมันจะออกมาเป็นสามตัวยิงให้แตกอีกนะครับพอมันแตกสามตัวนี้ ยู เอฟ โอ ของจริงจะออกมานะครับผมก็ยิง ยู เอฟ โอ ให้ร่วงเลยแล้วก็มันจะ drop ไอหัวกะโหลกสีฟ้ามาให้เราเอาไปใส่บนเรือที่อยู่แถวไอคอน ยู เอฟ โอ นะครับก็จะเสร็จ ยู เอฟ โอ นะส่วนรถไฟผีนะครับเราก็หาตามรางเลยว่า map ที่เราลงไปเนี่ยรถไฟวิ่งอยู่ตรงไหนครับให้เราลงไปลงไปท้ายขบวนนะครับเพราะว่ารถไฟนี้เนี่ยเข้าได้แต่ท้ายขบวนนะพอเราเข้าไปแล้วก็ loot ของตามทางไปเรื่อยๆนะครับตามขบวนจนไปยันข้างหน้านะครับระหว่างทางเนี่ยให้เราหากุญแจให้เจอนะครับจริงๆอ่าไม่ต้องกังวลมากยังไงก็หาเจอนะครับเมื่อเราไปแถวแถว หน้ารถไฟแล้วเนี่ยเราจะได้กุญแจมาแล้วก็เปิดกล่องให้ครบนะครับอันนี้น่าจะง่ายสุดละเปิดกล่องให้ครบนะครับเปิดให้หมดเลยตรงหน้ารถไฟแล้วก็จะเสร็จนะครับอันนี้ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวที่หกอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้ที่รู้ชัวร์ๆเนี่ยห้าตัวนี้นะครับก็อันนี้ใครรู้วิธีปราบ Evil Spirit ก็ฝากมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปกันหน่อยนะครับผมแต่ว่าไอ้ครบห้าตัวนี้มันก็ได้ปืนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยากใครล่าสนุกสนุกก็มาบอกก็ได้นะครับว่าทำยังไงส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือเก็บวิญญาณมาแลกของนะครับมันจะมีวิญญาณตกตาม map นะครับไม่ว่าจะยิงผู้เล่นเปิดกล่องแล้วก็จะเก็บมาอยู่ในตัวได้เรื่อยๆนะครับโดยตาม map เนี่ยมันจะมีจุดที่เราเอาวิญญาณเนี่ยไปยัดเพื่อเอาออกมานะครับพอมาเต็มยี่สิบเนี่ยเราก็ต้องไปหาไอ้ป่องป่องอะไรสักอย่างเพื่อไปยัด วิญญาณลงไปนะครับก็พอเราเก็บวิญญาณได้ตามที่แต่ละอันบอกนะครับแล้วก็อยากได้ไหนเราก็แลกไปนะครับผมแนะนำเลยนะแลกพวก เอ็กซ์ พี ปืนก่อนนะครับเดี๋ยวภาคหน้าเราจะได้มีตัวคูณปืนไปเก็บเพื่อปืนเร็วๆนะครับส่วนนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สองร้อยวิญญาณ skin แม่งแบบว่าโอ้โห ใส่ลายยังเท่กว่า <laughs> ไม่สวยเลยอะนะครับผมตัวสองร้อยอันนี้แต่ถ้าในนี้ไม่มี skin อะไรที่อยากได้ผมแนะนำว่าไปรอแลกอ่าลายปืนนะครับวันที่ยี่สิบห้านี้ดีกว่าไม่รู้ว่าจะใช้เท่าไหร่นะก็เก็บไว้ตุนๆไว้เยอะนะครับมาจะได้ยัดไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาแล้วครับทุกท่านกับ Event The Haunting ใน Warzone สองนะครับเราเคยเล่นไปในภาคหนึ่งตอนนี้มันกลับมาในภาคสองกับแบบอัลมาลาสนะครับเดี๋ยวเราลงตรงไหนดีนี่เราลงจุดที่มีบอสได้ไหมเผื่อเราจะได้ได้ฆ่าบอสไปตรงนี้ผมยิงไปแล้วนะครับเป็นผีพรายนะครับผมลงตรงนี้ดีกว่าซักว่าเราก็จะขยับไปยิง The Butcher โอ้ตรงนี้น่าจะเดือดว่ะ จุ่มตัวซ้ายก่อน ป๊า เออ เดือดจัด ปืนไม่มี อืมปืนแม่งดีว่ะ <laughs> ให้เพื่อนช่วยแล้วกัน สวยครับ โอ้โหแล้วถือ แอล เอ็ม จี โอ้โหตัวสุดท้ายไม่นิดเดียวเองสวยเลยเพื่อน ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โดดทับหัวเลย เรียกว่าโดดจุ่มใส่หัวนะครับผมอุ้ยเขายิงกันแล้วอ่ะ นี่ฟาร์มปืนไปแล้วเฮ้ยผมได้บอมโดนมาด้วยโอเคภารกิจนี้เริ่มสนุกนะครับผม มีบอมโดนทุกอย่างจะบันเทิงขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บอุ้ยสามตัว ต้องเข้าใกล้นะครับผมถึงจะหนึ่งนัดเบาะได้อุ้ยมีตัวโคบอยู่ข้างบนหนึ่งตัวครับผมเดี๋ยวเราเอาแจ็คพอตตรงนี้กัน one two three บัมสองตัวครับผมไป เอ้าลมไม่ออก โอเรนเอ้ย อันนี้รถอะไรเนี่ย เออมันจุกกันอยู่ จะบอกนะว่าขับมาบดผี อุ้ยผีตาแดง อันนั้นคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแอบตรงนี้ก่อน อุ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว บูชายัน Nightmare Portal เราลองเข้าไปดิ เป็นยังไง อย่าบอกนะว่าขึ้นไปบนอากาศนี่เราเข้าไปในไหนอะ ฮะ Whole new world เจอบอสคนเดียวโอ้ชิบหายแล้ว solo boss เฮ้อช่วยด้วยเพื่อน ว้าว solo boss ก่อน solo boss ก่อนโอ้มีหลอดเลือดด้วยอย่างก็เล่น Diablo น่าจะโซโล่ได้อยู่นะ เออ Butcher มาแล้ว อุ้ยมีคนน่ากลัว เพื่อนรีบเข้า teleport มาช่วยเร็ว <laughs> ไม่มีใครมาช่วยกูเลย นุชช่วยเราด้วย หายแล้วกระสุนหมด กระสุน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  อ๋อเราต้องยิงตัวเล็กๆด้วยแล้วได้รับของ โอเค ก่อน โอเคเราปาดตัวเล็กๆก่อน ปาดตัวเล็กก่อนวนเอาของ โอเค อ้วน อ้วนวิ่งไวยังเลย อุ้ยเมื่อกี้มันปล่อยพลังอะไรอ่ะ เกือบตาย โดนตัวตายเลยวะ เฮ้ยใครอ่ะ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วคนนึง ผมกำลังตึงอยู่โอเคมีเพื่อนมา ช่วยดึงเป้านิดนึงโอเคเราเล่นสบายขึ้นนิดนึงนะครับผม โอ้โหอย่าเอา เอ็ม จี มายิงนะครับบอสอะขอร้อง ซัดบอสไปเลยซัดบอสไปเลยเอ้ยกระสุนหมด กระสุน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  อุ้ยเสียงใบมีด เสียวสันหลังวูบเลยเมื่อกี้ เออนะ ตีเอาของก่อน โอ้ย drop กระสุนหน่อยเออ เฮ้ยคนมั้งหลัง เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ เอ็ม จี มาใช้หน่อย โอเคสวยงามบอสไหนวะ มาช่วยแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว เฮ้ยอย่าให้มันได้ ฆ่ามัน อย่าหวัง <laughs> ว้าต้องเป็นของฉัน เรียบร้อย อ๋อ Butcher เราต้องมาเปิด gate เพื่อเข้ามายิงอ่ะเนี่ย โอเคมันน่าจะออกได้ละ นะครับกลับโลก อุ้ยล่า Butcher แม่งมันอยู่แล้วเราเรามาล่าคนต่อด้วยไงประเด็นประเด็นอยู่นี่ ปิ๊บ reloading หัวล้วนอ่ะ อุ้ย ลูกซองอีกแล้วเหรอ แพทนี้ผมก็โดนเหรอ โอ้โห ปอปอโอ้โหขา เข่าหลุด เรา loadout กันรอบนี้เราไปไล่ข้างนี้ตรงนี้คนเยอะเฮ้ยลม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 แปลกๆว่ะเฮ้ยลมแปลกๆเฮ้ย ทำไมมันถอยหลังงี้วะฮึบฮึบ มาครับ ลุย โอ้ยยังอยู่กันอีกเหรอ ยังอยู่กันอีกเหรอ ยังอยู่อย่างนี้เราก็ต้องขอแจมหน่อยว้ายมันเห็น โอเคโอเค โอ้ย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 โฟกัสกับไอ้นี่ไปดินั่นไงกระสุนเราน้อยเราต้องเอาทีละตัวตัวหลังก่อน ตัวหลังเนี่ย โอ้โหเพื่อนแม่งหันมา โอ้โหโอ้ลมแปลกแล้วลมแปลกแล้ว มารับ เรามี เอ้าใครมาปล้น เอ เอ็ม จี ผมไปวะ เฮ้ยหลบหน่อยพี่ผี โอ้ยโดนตัน อืมฉันจะฆ่านาย ฉันล็อกเป้าที่นายละ มันบอกแค่นั้นแหละ เฮ้ยหินอะไรอ่ะว้ายกระสุนหมด อุ้ยมันวิบมันวิบมันวิบดีนะหยุดยิงมาแป๊บหนึ่งงั้นกระสุนหมด ตื้อดื้อตื้อ คิว confirm มีคนไม่ยอมฆ่าตัวตายโอเค ปามีดโดนหัว ขอสุนหน่อย นี้เราจะไป ยิงบอสพีระมิดกันต่อฟาโรห์ไปขวาก่อนดีกว่า เสียงปืนมันเรียกร้องว่ะ งัดเกราะก่อน เอ้าได้คิวเฉย มีคนปิดงานให้ Reloading reloading ไปไหนแล้ววะ Smoke บ้านนี้มีคน นี่ยิงใครไม่รู้ ปีนขึ้นดาดฟ้าอยู่ ป่าซ้าย ตัวอะไรวะ เบิดอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ได้กระสุนในนี่เลยวะ เอ อาร์ เลยวะ ซ้ายอีกสามตัว เข้าไปทำไมวะ โย่ดู โอ้ดีแม่งปลาเต็มเข่งพอดีเลย ปึ๊บ โอ้ยเชี่ย คนกำลังตึง เฮ้ยผมไม่ได้ อาร์ เลยเหรอ ถามจริง อุ้ยแรงเอาเรื่องนะเนี่ย มันมองง่ายแต่เสียงเดินมันก็ดังนะไอ้หนุ่ม ตื้อดื้อตื้ออุ้ย นี่อะไรเนี่ย ซ้ายมี โอ้ fuck เอออุ้ยโอ้โห สไน สไนเข้าหัวเลยเพื่อน โอ้ยดีนะชุกคนนี้มามีสโมก ปวดหัวเลย ไม่มีกระสุนเนี่ยอยากได้กล่องสุน โย่ sniper โอ้ปลา smoke แคบเกินว่ะ อือฮึตัวนี้มีอะไรบ้างอะมง smoke Give me a smoke อุ้ยวิ่งโล่งรอดเฉยอุ้ยอึ๊บอุ้ยอึ๊บข้างล่างมันมี ผีอยู่อ่ะวะ สายเบิร์ดครับมุมนี้ โอ้ยมันเข้าไปยิงฟาโรห์ข้างในกันปะ Finish the job ไม่รู้ว่าไหนคนไหนผี บอมโดน เราดูก่อนครับว่ามันมาจากทางไหน เจอตัวบอกเลยว่า แกไม่เลิก ฉันมาเพื่อฆ่าแก ตื่นโอ้โห damage เป็นหมื่นแล้ววะ <laughs> ผมว่าเป็นหมื่นเพราะไปปั๊มใส่ไอ้บอสตัวนั้นแน่เลย ยิงโคตรมันนะครับบอสตัวนั้น เขาเดือดตอนนี้เขาเดือด ตัวนี้นี่มันยิ่งกว่าบอสอีกนะแต่คือถ้ายืนกับไอ้พวกนั้นก็คือแบบสับสนนะ แยกไม่ออก